สวัสดีครับเมื่อกี้มันเออเมมเต็มครับผมนะเขาเปลี่ยนใหม่เขาเอาใหม่เอาใหม่ครับผมนะโอ้ยนะโพดโพโพดโพ นี่ครับนะเขาเรียกว่าจีนขนมกินน้ำยาครับนี่ขนมจีนห่อครับนี่แหละโอ้ยกินขนมจีนอีกรอบครับแซ่บๆนี่ครับเนี่ย กับใบเขาเรียกว่ายอดกระถินอ่อนๆโอ้ยอย่าบอกใครเชียวครับ นี่ครับ กินกับหอยนางรมนะครับนะกับหอมเจียวครับผมโอ้ยน้ำจิ้มหวานๆอืมอย่าบอกใครเชียวครับ อืม อืม ดอกแครครับ คุณเคยแคร์หรือเปล่าครับผมกินแต่ดอกแครครับผม มันก็ได้อยู่นะ นะครับเติมมะนาวลงไปหน่อยนึงครับผมขาดวิตามินซีเยอะครับผมเลยเติมเข้าไป <laughs> มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ครับเนาะมะนาวโซดาอันนี้มะนาวขนมจีนน้ำยาครับผม <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ อืม เบื้องในครับผักกระถินไหม ที่บ้านผมจะเรียกว่ากระถินริมรั้วครับนี่ที่ภาษากลางก็กระถินเหมือนเดิมนั่นแหละครับเนาะ อืม อืม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดครับผม อืม อันนี้ก็เป็นดอกแคครับนะโอ้นะอืม อ่า อร่อยมากเลยทีเดียวเชียวผม อืม ได้อยู่ครับผม นี่ครับ มันเหี่ยครับ <laughs> หามันเอ้ยเนาะ โอ้ยจะบ่เหี่ยใส่โทรศัพท์ โพดโพครับผมมันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับผมโอ้ยนี่แหละเขาว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งครับผมแล้วภาษาอะไรผู้ชายหน้าตาหล่อๆคนนี้จะพลาดไม่ได้ว้าอยากอายเลย ไม่เป็นไรนะครับนอกถือให้อภัยกันได้ อย่าเป็นเฮียใส่ตามุเจ้าเนาะ <laughs> เอาใหม่ครับผมเอาใหม่ <laughs> โอ้ยเนาะโพดโพโพดโพ ข้าต้องกินข้าต้องข้าต้องฝอยเป็นไงครับเนี่ยใช้เธอขอบบุญขนมจีนน้ำยาประหารใส่ตามุเจ้า เอาใหม่ครับผม เดี๋ยวผมจะระวังนะผมจะระวังนะขอโทษนะ